ตอบตรงๆเลยก็คืออัดอั้นหลายๆอย่างครับผมแต่ก็มีความสุขที่มันปนเข้ามาด้วยนะครับผมทุกอย่างมันจะเข้ามาคอย support กันในช่วงที่ผมเครียดที่สุดสุดท้ายมันก็จะเจอเรายังมีโอกาสที่เจอโอกาสแล้วก็ทุกอย่างที่มันดีมากๆที่เข้ามาในชีวิตเราอะไรครับผมมันก็มีความทุกข์แต่ก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่เครียดมากนะผมรู้สึกว่าการที่เราจะออกมาร้องไห้หรืออะไรเนี่ยตัวผมเนี่ยจะไม่ทำแต่ว่ามันมีหลายหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ไม่ได้ไม่ได้รู้ว่าผมแบบต้องอาจแบบเจออะไรมาบ้างแต่สุดท้ายเนี่ยผมก็ยังมองว่าแบบผมดีใจมากที่ได้ทำให้ทุกคนมีความสุขมากๆตัวผมก็มีความสุขมากๆที่สุดเหมือนกันครับผม
ระเบิดออกมา
ผมต้องบอกตรงว่ามีมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ตัวผมเนี่ยเองไม่สามารถพูดออกมาข้างนอกได้นะครับเพราะว่ามันจะอาจจะแบบมีผลกระทบต่อหลายสิ่งได้ผมเลยเลือกมองว่าอย่างน้อยแค่ให้ผมได้ออกมาระบายบางสิ่งบ้างแล้วก็จุดจบของผมก็คือผมเห็นพวกคุณมีความสุขผมเห็นคนที่อายุเยอะที่แบบมิตรภาพใหม่ที่เราได้มาเจอผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกมากตัวผมอายุสามสิบเอ็ดแล้วตัวผมได้เพื่อนๆแฟนๆที่อายุห้า หก เจ็ด แปด สิบขึ้นมาผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายกับชีวิตเราเลยอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกแคร์ความรู้สึกพวกเขาผมเห็นพวกเขามีความสุขผมเห็นรูปพวกเขาส่งมาให้ดูว่าเขามีความสุขกันผมก็มีความสุขมากๆก็จะทำให้ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันดีที่สุดครับผม
เกี่ยวกับการแบกรับอะไรหลายๆอย่างที่เรา
แน่นอนครับผมผมต้องแบกรับอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบหลายคนไม่รู้แต่สุดท้ายจุดจบของมันคือผมมีความสุขไม่เป็นไรทุกคนมีความสุขผมก็มีความสุขมากๆครับผม
หลักๆไม่เกี่ยวกับงานใช่ไหมแน็ก
ไม่เกี่ยวกับงานเลยช่วงนี้ช่วงนี้งานผมผมไม่เครียดอยู่แล้วผมทำงานมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแต่ว่ามันอาจจะแบบมีอะไรที่เหนื่อยมากขึ้นเพราะว่าหลังเสร็จงานผมต้องมาทำการบ้านเพิ่มขึ้นอะไรหลายอย่างแต่ว่ามันไม่เป็นไรมันเป็นความสุขที่เราได้ทำให้หลายคนประสบความสำเร็จด้วยทำให้หลายคนที่แบบชีวิตอาจจะต้องเหนื่อยตอนนี้เขาสบายขึ้นในหลายคนและผมก็มีความสุขมากๆครับ
ไม่เกี่ยวกับงานเลย
อะไรที่มันทำให้เรามันมันกระทบใจทั้งที่เราเป็นคนช่วยเหลือเขาแต่อยู่ดีเหมือนเขา
ใช่ ผมกล้าเรื่องเรื่องหนึ่งที่เราจะไม่พูดไม่ได้เลยนะครับคือว่าถึงเราจะดูมีความสุขมากมายอะไรแต่ว่าแบบเบื้องหลังมันก็อาจจะมีความปนปนทุกๆสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความสุขเสร็จอาจจะมีความน้อยใจเข้ามาบ้างอาจจะมีความอะไรที่แบบมันคอยมา support กันวันไหนผมน้อยใจหรือแบบไม่ค่อยอะไรผมก็จะเจอมิตรภาพคนที่จริงใจกลับเข้ามาหาเราเราแค่นั้นเราก็รู้สึกว่ามีความสุขที่เราได้ได้เข้ามาอยู่จุดนี้แล้วครับผม
หลายคนเลยโยงไปถึงทีมงานของเกาหลีที่มากับกามินหรือเปล่า
อืมไม่ไม่ไม่ผมขอขอไม่พูดว่าอะไรมันเป็นยังไงดีกว่าก็แบบให้เป็นรวมๆแล้วก็ทุกคนก็มีโอกาสเห็นไปพร้อมๆผมเพราะว่า ทุกคนเรียกมันว่าซีรีส์ใช่ไหม
อ่าอ่า
<laughs> ซึ่งจริงๆผมมองว่ามันเป็นอะไรที่แปลกมากแล้วมันคือหลายหลายคนถ้าไม่ได้ติดตามนะก็จะมองว่ามันเป็นเรื่องแบบไร้สาระแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆอะผมจะบอกว่า ทุกอย่างมันเป็นการทำงานของหลายๆคนมันอาจจะมีอะไรที่แบบเราไม่รู้อีกมากมายแต่สุดท้ายก็คือว่าถ้ามันทำโดยภาพรวมให้ทุกคนได้มีความสุขเนี่ยมันก็คือมันก็คือความสุขมากๆก้อนหนึ่งที่เราได้รับและทุกคนได้รับแล้วก็คนไทยน่ารักมากๆอีกหลายคนเลยครับผม
แล้ววันนี้ซีรีส์ของเราแน็กกับกามินมันใกล้จบซีซั่นยังหรือว่ามันยังมีภาคต่อ
ผมบอกเลยว่าตัวผมเอง ก็ยังไม่รู้เลยครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับที่ตัวผมเองก็ยังไม่รู้ว่าว่าในอนาคตข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างอะไรจะเป็นไงบ้าง แต่อย่างน้อยก็คือว่าเราได้ได้เจอมิตรภาพที่ดีมาก ไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งแบบมันไม่ได้แบบใครใครฟังก็อาจมองเป็นเรื่องเล่นวันนี้ผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยตัวผมได้มิตรภาพที่ดีมาก ไม่ใช่แค่เกาหลีตอนนี้ผมไปแบบ ยุโรปอเมริกาแบบคือแบบผมได้ไปเจอเพื่อนใหม่ที่เป็นงั้นอ่ะได้ไปแบบว่าแบบช่วยเขาได้ไปช่วยพ่อลูกพ่อลูกเลี้ยงอ่อน
worldwide
ให้แบบสบายไปเลยได้แบบหลายๆคนเรามีความสุขมากที่เราได้ได้อยู่ตรงนี้ครับผม
ไม่งั้นพี่ถามแบบชาวบ้านเลยอ่ะเราจีบเขาไหมหรือว่ามันมีความมีคำว่าแฟนไหม
โอ้ จีบ ไม่มีอะไร
จีบไม่จีบ
แป๊บนึงแป๊บนึง
จีบไม่จีบ
จีบ
อ่า
จีบ ผม <laughs> เออ ผมจีบผมจีบ
อ่ะ
ที่เห็นผมเข้าไปอยู่ในจุดนั้นน่ะเราใช้ใจเราด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยครับผมใช่ผมจีบจริงๆครับเนี่ย
ก็คือเหมือนไปศึกษา
โอ้ยเรียกว่าศึกษาไม่ใช่ศึกษาไปด้วยกันพร้อมคนไทยอีกหลายคนนี่แหละ
อ่ะ
ภาษาครับข้อดีครับผมตอนนี้เนี่ยผมผมผมโง่ภาษามากใช่ป่ะตอนนี้เราก็พัฒนาไปด้วยๆแล้วก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนที่มีความสุขกับการดูแล้วก็หลายคนที่ไม่ได้ไม่เคยได้ทั้งภาษาอังกฤษไม่เคยได้ทั้งภาษาเกาหลีไม่เคยได้ภาษาอะไรตอนเนี้ยเรามาเริ่มได้ภาษากันไปเรื่อยๆนี่คือความสุขมากที่แบบว่ามันเป็นผลที่แบบว่าทุกคนได้กันไปด้วยนะมันมันน่ารักมาก
แต่ตอนนี้จีบไปถึงขั้นไหนแล้วครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์
ๆผมเนี่ย ลุยเต็มร้อยไปแล้วพี่เต็มร้อยจนโดนคนด่าชิบหายไวายวอดเลย และสุดท้ายก็เดี๋ยวมันเป็นไงก็เป็นงั้นน่ะแต่ว่าก็คือ มันมีหลายเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยบางทีเราอาจจะต้องหยุดบ้างแต่ไม่เป็นไรตอนนี้เราก็เดินทัพกันใหม่พร้อม
อ่ะ อ่ะ
พร้อมลูกทัพของชาลีเนี่ยแหละครับผม <laughs> โอ้โหขนาดนี้พี่ต้องรู้แล้วครับผม
อ่าเขารู้ไหมว่าเราจีบเขา แล้วเขายังไงบ้างพอเราจะจีบเขาจริงจังเขาปฏิกิริยายังไงกลับมา
ก็ มีมีอยู่มีอยู่มีอยู่ดีใจมากๆครับก็คือทุกคนก็เห็นอะไรไปพร้อมๆผมถึงหลังกล้องก็ต้องยอมรับว่าผมก็มีคุยกันบ้างอยู่แล้ว <laughs> แต่มันมันก็ก็คือความน่ารักก็คือว่าผมและเขาและอีกหลายคนอยากออกมาให้ทุกคนเห็นมันเป็นความความความรู้สึกก่อนอื่นเลยผมต้องขอบคุณทุกคนจริงๆเลยนะสิ่งหนึ่งที่ผมได้ได้รับมาตลอดคือผมไม่รู้โชคดียังไงคือผมเป็นคนที่เวลาจะมีความรักหรือเวลาทุ่มเทกับสิ่งใดๆเนี่ยทุกคนเปิดใจกับผมอันนี้เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้ยากมากก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆเลยที่แบบเปิดใจกับผมขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนที่แบบยังนึกถึงกันอะไรเงี้ยแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ดีมาก
อ๋อ
ก็จะพยายามทำให้ทุกอย่างมันดีที่สุดแล้วก็แบบไม่ให้ทุกคนผิดหวังนะครับผม
อ่ะย้อนกลับไปตอนมาไทยเราได้เห็นตัวตนที่เขาแท้จริงเป็นยังไงบ้างมันมันมันยิ่งประทับใจมากกว่าเดิมไหม
น่ารักมากคือผมต้องบอกว่า ผมเนี่ยอาจจะได้เห็นช้ากว่าเพื่อนๆเพราะว่าเพื่อนๆที่ไปรับสนามบินได้เห็นตัวจริงที่ที่ใกล้ชิดมากกว่า
อ่ะแม่เรามาเล่ามาแม่เรามาเล่ามาเขาเป็นยังไง
จริงๆวันนั้นนะผมต้องพูดตรงเลยนะผมยังมีอะไรยืนยันได้ผมเนี่ยคือใครคนด่าผมมันเยอะมากแต่ผมเนี่ยให้ทีมงานของผมเนี่ยเตรียมไป support รอรอบนั้นอยู่แล้วแต่ผมอะรู้สึกว่าเขาก็คือคนธรรมดาที่เริ่มต้นขึ้นมา หลายคนด่าผมชิบหายไว้ว่าผมบอกว่านี่คือสิ่งที่ผมอยากเห็นคือเขาเป็นคนธรรมดาที่ได้ได้เกิดขึ้นมาแล้วมีแฟนคลับกลุ่มขนาดนี้สิ่งที่เขามาก็ต้องมาในในฐานะคนธรรมดาแล้วเขาก็ต้องรับมือกับสิ่งที่ที่เขาต้องได้รับให้ได้เพราะมันคุ้มค่าสำหรับเขามากที่ว่าคนคนหนึ่งเขาต้องให้ใจกับคนที่ที่มารับด้วยแต่ผมอะเบื้องเบื้องหลังคือผมก็ส่งทีมงานส่งแม่ไปรับแม่ผมเนี่ยเขาไปนั่งนั่งกับกลุ่มแฟนคลับที่ไม่มีใครรู้นะแต่แฟนคลับเนี่ยจำหน้าแม่ได้เขาเลยบอกว่าเนี่ยแบบแม่ของแน็กทั้งที่จริงๆนะคือแบบพี่ผมแม่ผมทีมงานเนี่ยเราไปอยู่กันแบบเงียบกริบเลย
อ่า อ่า ไม่แสดงตัวตน
ไม่แสดงผมไม่ได้ต้องการสิ่งอะไรพวกนั้นเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเขาเขาเห็นเขามีคนบอกอะนะก็เลยแบบเขาได้ทักทายกับคุณแม่อะไรเงี้ยทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าตัวจริงน่ารักมากกว่าในในที่เราเห็นเขาไลฟ์สดกันอะไรเงี้ย
อ่ะเขาก็เลยแซวว่าเขาก็เลยแซวว่าแม่ไปดูว่าที่ลูกสะใภ้
อ่า <laughs> อะไรก็ได้
เอ
<laughs> น่ารักน่ารักคือคุณแม่ผมถ้าเขาไปนี่คือเขาแม่ผม
อ
แม่ผมน่ารักมากครอบครัวผมน่ารักมากทุกคนน่ารักมากๆอยู่แล้ว
เป็นความรักจริงๆไม่ได้แบบว่าจะเป็นซีรีส์หรือคอนเทนต์เนาะตอนเนี้ย
ของผมเนี่ยคือความรักจริงๆถึงว่าการที่ผมจะเข้าคือ พี เค เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวผมเนี่ยไม่ได้อะไรนะสิ่งที่ผมเสียเวลาไม่ได้หลับตอนกลางคืนที่ต้องมานั่งเขียนนั่งดูติดตามคนนี้เป็นเดือนๆว่าเราจะเข้าไปช่วยผลักดันใครเท่าที่เราจะทำได้แล้วเราก็เข้าไปด้วยใจจริงๆพวกเขาได้เงินมหาศาลกันแต่ตัวผมเนี่ยไม่ได้อะไรแต่เราก็เต็มใจที่จะเข้าไปเพราะว่ามันคือความสุขที่สิ่งที่ผมได้มาเลยอะถึงผมจะพูดว่าจะไม่ได้อะไรมากมายแต่ผมที่ผมได้มาคือ เพื่อนๆใหม่ที่ได้มารู้จักกันแล้วทุกคนก็จริงใจกับผมมากใครจริงใจกับผมใครจะไม่จริงใจผมก็ไม่เป็นไรแต่ว่าแบบคืออย่างน้อยเราเห็นคนกว้างๆมีความสุขเราก็มีความสุขมากๆแล้ว
อย่างในไลฟ์เขาบอกว่านอกจากเราหล่อ smart แล้วเขาบอกว่าเขาก็มาเปลี่ยนมาใช้นามสกุลเราแล้ว
<laughs>
ตรงนี้เรายังไงอนุมัติไหมหรือว่า เออหรือว่ามันต้องประกาศเป็นทางการ
ยินดีครับผม <laughs> ยินดียินดีมากยินดีมาก
เออ
อะไรนะฮะ กามินข้อเจ็ดได้เลยครับผม <laughs> น่ารักน่ารัก
แน็กในมุมอีกมุมหนึ่งเขามองว่าเราช่วยสร้างงานสร้างอาชีพให้เขามีรายได้จากการไลฟ์ TikTok รู้สึกยังไงกับตรงนี้มั่ง
ผมรู้สึก ไม่รู้จะพูดไงผมแค่ขอความ น่ารักความจริงใจมิตรภาพที่ได้กลับมาบ้างแค่นั้นก็มีความสุขแล้วครับ